ไปไปนั่ง นั่งลง
โอ้ทำอะไรก็ผิด
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไรพี่พี่เพชรเอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไร
นี่หันไปคุยกับคนอื่นมั่งไปไป เหนื่อยวะ ไปไป
มึงเพื่อนกู
ไปไปไปเลิกเป็นเพื่อนกับมึงแล้ว
เพลงหวานๆนะอะ
โอ้เพลงหวานๆเลยนี่ถนัดเลยถนัดเลย บัวลอยพื้นอ่าทำไม ทำไมตาก็เร็วเกินไป บัว บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโอ้ที่คำดึง
อืม
โอ้โห
อืมอืม
โอ้กระจายเลยครับ
อืมอืมอีกเครื่องหนึ่ง บอกเอาเพลงหวานๆมาร้องบัวลอยฮะ ฮะบัวลอยมัน
หืม หืม หืม
มันเพลงหวานตรงไหนเนี่ย
โอ้
ฮะมันเพลง
อ้าว
เฮ้ย
หวานตรงไหน แล้วยังอีก
เฮ้ย
บัวลอยคืออะไร บัวลอยคืออะไร ไอ้เบลบัวลอยคืออะไร
ครับผม
ของกิน
มา
บัวลอยอะไร
บัวลอยมันคือของอะไร
ของไหว้
นี่นี่ของไหว้ของไหว้ บัวลอยก็คือของหวาน เห็นไหมเนี่ย
เอาเอา
อ้าว มึงใจเย็นๆมึงมึง
ทำไมดูชีวิตดูนี่
ยุ่งเหยิงเหลือเกินชีวิต
ไม่ มึงไม่ต้องว่ะไม่ต้องให้เขาพูดคนเดียวเว้ย
ใครจะไปแต่งด้วยรูปร่างนี้
ไม่ต้องใครไปแต่งด้วยแล้วเธอเธอแหละ
จะมาร้องเพลงทำไมก็ไม่รู้
ก็ร้องเพลงก็คือร้องเพลง
ร้องทำไม
ก็อยากร้อง
ร้องเพื่อใครขอ
อยากร้องเพื่อทุกคนขอ
ไม่มีใครขอหรอก
ก็มีคนขอ
เถียงทุกคำเถียงคำไม่ตกฟาก
ทุกคำจริงๆก็คือทุกคำ
จะไปไหนก็ไปไป
ไม่ไปไป ไม่ต้องพูดชีวิต
ไป ใครจะไปแต่งกับเธอ
ก็เธอแต่งเธอแต่งก็คือเธอแต่งสัญญาก็คือสัญญา
นี่จะบอกในชาตินี้ทั้งชาตินะเนี่ยเบ้าหน้าอย่างเงี้ย
ดำดง
หาผัวไม่ได้หรอก
โอ้ยอย่ามาพูดโอ้
เฮ้ย
โหพูดจังเลย
อีดำดง เอาผมไปไว้ตรงอื่นซะ ย้ายย้ายหน่อย
พี่ หนูไม่ได้อารมณ์ดีตลอดเวลานะหนูจะพูดให้พี่ฟัง
มองแล้วมันไม่เจริญตาว
โอ๊ย ถ้าพี่มีปัญหาแบบนี้ที่ขอเราไม่ต้องคุยกันแค่นั้นเลยจบ ไปรำคาญละ รำคาญจริง
มงคล มงคล เอาไอ้นี่ออกให้เปียกหน่อย
มงคลไปแล้วเหรอ
ถ้าบอลยิ่งเหม็น
อ่าอ่าอ่าถ้าอย่างนั้นถ้ามีสัญญาฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็ได้
พูดจริง
ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอเนี่ย ฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้
โอ้โหเอามาบันไลแล้วเว้ยเฮ้ย
อย่าอันนี้เลยแบบว่ามันไม่มีใครอยู่แล้ว มันไม่มีใครอยู่ค่ะเนอะ
มีมีเดี๋ยวหาให้
ไม่มีไม่ต้องหาให้
เดี๋ยวช่วยหาช่วย
ทรงพลัง
อืม ไม่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก
ไม่ลองจ้ะไม่ลองจ้ะไม่
ไอ้เปียก ไอ้เปียก
พี่คะ
อยากมีเมียเปล่า
ไม่เอาอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่พร้อม
เพราะว่า
เมนมา
โอ้ยสีอะไรจ๊ะ
อย่าเสือกกูอีดง
อุ้ยกับกูนี่ไม่ได้เลยเนอะ มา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 
ไปสิ
คุณสาราม
ไม่ได้แล้ว เราต้องพรางตัว ถ้าฝ่าบาทเห็นเราต้องยกเราให้อีดงแน่
เฮ้ย เดี๋ยวเอาไปไว้ตรงเดทเมื่อกี้มันเอาไปไว้ตรงไหนมา
ดึงไม่ออก
ติดผัก
มึงหัวเราะอะไรนักหนาเนี่ย
ไปนู่นอยู่กับพี่แฉะไป
มาเลยอยู่กับใคร
ไปอยู่กับพี่แฉะนู่น ไป
คนไหน โอ้ โอ๊ยโอ้ตายตายแล้วพี่ก็ไม่ปฏิเสธเลยหนู หนูพี่ก็อยากได้หนูโตเนื้อสั่นคลอนแหละ แหมทำมาเป็นอ้อนวอนอย่าเลยพี่ไม่ต้องพูดหนูกับหนูให้เสียเวลานะหนูจะพูดจริงนะเพราะถ้าหาว่าหนูเลือกพี่หนูเลือกไปนานเลย เพราะหนูไม่ชอบพี่ไง จะถามเพื่อ นะ เป็นอะไร อย่าเยอะให้มาก โอ้ยอย่ามาแตะต้องตัวหนูนะ ไปห่างๆไปไปห่างๆไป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 หนูไม่ชอบพี่ไปไปชีวิตเนาะ จริง พี่จะอ้อนวอนเพื่ออะไรหนูถามพี่จริงๆคำหนึ่ง พี่จะอ้อนวอนหนูเพื่อให้หนูรักพี่ให้หนูโอ้โหให้หนูใจอ่อนนะเออรักพี่นะหนูรักพี่ตายจ้ะเสียเวลาหนูพูดแค่เนี้ย
นุ่น
อย่า
เชื่อว่ากูเคยกระทืบผู้หญิงด้วยนะ จริงๆเลยอ่ะ
ก็ช่างจริงดิ
เคยตบด้วย
ก็ช่างเถอะหนู
คน
ก็
มันชอบบอกว่าช่างเหอะนี่แหละ
มัน
ตบตั้งหัวทิ่มมาเลย
ก็ช่างเหอะพี่
นั่นกูไม่ชอบให้คนเรียกพี่ เอาไงเนี่ยจะไปไหม
ไม่ไปหนูจะหนูไม่ไปกับพี่หรอกพี่อย่ามานั่นหนูแล้วเธอจะเสียใจนะฉันพูดแค่เนี้ย
จะไปไหนก็ไปไป
ไม่ต้องมามาทำแค่นี้หรอก
ไป
เอาเอาไปไป
ไปเดี๋ยวไป
นู่น
เอาคะ
ไม่ไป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 จ้ะ
สามีเธออยู่นู่น ฉันไม่แต่งงานกับเธอหรอก
ก็ไม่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 ยังไงก็ต้องแต่งยังไงก็ต้องโอ้ก็ต้องหลงรักฉันในตัวฉันนะ
ไปเร็ว
ยังไงก็ต้องหลงรักฉันเนี่ยจริงๆเพราะว่าเธอรักฉันมากเธอโอ้ยเธอรักจ้ะ
ไม่ ฉันไม่รักเธอ เพราะเธอรูปร่าง
รักจ้ะเพราะเธอจะฝันถึงฉันเพราะเธอจะต้องแบบว่ารักฉันแล้วก็
อัปลักษณ์ ฉันเลย
ฝันถึงฉันไงเพ้อถึงฉัน
ดีใจที่ไม่ต้องแต่งงานกับเธอ
โอ้ไม่ต้องเลยจ้าไม่ต้องมาดีใจหรอกเธอจะเสียใจจ้าไม่ต้องหรอกไม่ที่ชอบที่ชอบคนยังเป็นอยู่ค่ะไม่ได้ตายเนาะเป็นอะไรก็อยู่อยู่อย่างนี้ค่ะ
ไปที่ชอบที่ชอบไป ไปเถอะ แบบ
อีดัง มึงกลัวเขาไม่จ่ายค่าตัวไง ขยันล้อขยันเถียงอีนี่ อีนี่ก็พูดไม่หยุด อีดงพูดไม่หยุดเพคะ อ้าวยังไงล่ะมึงอะกระท่อมหมดฤทธิ์ไงเฮ้ย หาย
อย่ามายุ่งฉันละสังขารแล้ว
จอมโกรธไปแล้ว
อย่ามายุ่ง
ฟาบะ ดีแล้วที่ยกดำดงให้คนอื่นไปอ่ะ
งั้นยกให้แฉะเอานั่นแหละ
อาจเป็น
ถ้าเกิดว่าแต่งงานกับฟาบาเนี่ยพลาดทั้งชีวิต
อืมใครจะ
เชื่อดิ
เพราะเร
ไปแต่ง
แล้วดูทุกหัวมุมเมือง
า
ใครจะไปแต่ง
คู่ กัน มาแต่ ชาติไหน จะรักกันตีแมวตีแมวตีแมวก่อน
ฉันไม่ใช่แมว
อะไรอ่ะ
ฉันคือเทพบุตร
อืม เฮ้ย
เทพบุตร
ใครอ่ะ
ดำดงหายไปไหนเพคะไม่รู้มาใครแท้เนี่ย
ใคร เอ๊ะ เลยแฉะ
พง
ดำดงไปไหนแล้วฮะ
คือผู้หญิงคนนี้คือดำดงที่ก่อนที่จะแต่งงานด้วย ในวันมะรืน
ใช่เหรอ คนละคนกัน
คนนี้แหละ
แล้วทำไมสวยขนาดนี้แล้วดำดงหน้าตาอัปลักษณ์อะ หายไปไหนแล้วเนี่ย
เธอโดนฟ้าผ่าลงที่เบ้าตาสิบห้าครั้ง
ฟ้าผ่าสิบห้าครั้ง
ที่เบ้าตา
เลยสวยแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
ไปโดนผ่าเบ้าตาตรงไหน
ตรงนู้น
พาฉันไปมั่งดิฉันอยากจะกลับกลายร่างเป็นคนเดิมอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้นถ้าเป็นเรื่องจริง งั้นเราขอดำดง
ได้
คืนแล้วกันเราจะแต่งงานกับนาง
ไม่ได้ให้ไม่ได้พระเจ้าค่ะหม่อมฉันรักหม่อมฉันรักของก็หม่อมฉัน
ทำไมอ่ะ จะมารักอะไร
รักเขาแล้ว
ไม่ได้
ได้
เราเพิ่งยกให้จะไปแต่งงานไม่ได้เขาห้าม
ไม่ให้ ไม่ได้ฮะได้
ต้องใช้ชีวิตด้วยกันก่อน
ใช่ไม่ไม่เกี่ยว
นี่แล้วเป็นเจ้าเนี่ยขอคืนเนี่ย
ไม่ให้
จะให้ไม่ให้เพราะอะไร
ไม่ให้ รักเขา
จะให้หรือไม่ให้
ไม่ให้
จะให้หรือไม่ให้
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ไม่ให้
ไม่ให้ก็ออกไปเลย
เกินไป ลงไม้ลงมือด้วย
แค่ผู้หญิงคนเดียวไล่กันออก
เฮ้ยนี่พี่นี่เชื้ออยู่กันมายี่สิบปี
มันจะอยู่กันได้ยังไง
อยู่ไม่ได้แล้วออกไปเลย
ใจเรามันไม่ได้ซะแล้ว
มึงลาออกไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูออกด้วย
เฮ้ยเรามาอยู่ด้วยกัน
เออ
เราจะชื่อคณะอะไรดี
เบลเต๋าเขย่าเสนา เอาคณะนี้เลยเดี๋ยวกูไปอยู่ด้วย
เขย่าบ่อยนะ
นิดหน่อย
ลองลองเปลี่ยนชื่อดูสิ ไม่ต้องชื่อเต๋าเดี๋ยวมันก็เลิกเขย่าเอง
อ้าว
ไปไปมึงออกจากกูออกไปด้วย
ถ้าอย่างนั้นผมลาออก
อ้อ หัวหน้า เอาผมเป็นตลกหนึ่งนะ
อ่ะ
ไอ้นั่นลาออกไปแล้ว
แต่แต่ละตัวหักหลังเพื่อนขายลูกน้องลูกน้องไอ้นี่ก็ออกไอ้นั่นก็ออกกูก็ออกคนหนึ่งกูไม่อยู่ ปอยอยู่กับพี่ไปไป
ไม่เป็นไร
เอาไปเป็นนางเอกให้พี่ไง
ใครเป็นพระเอก
ใครเป็นพระเอก
เออ
พ่อกู
พระเอกพ่อเหรอ
พระเอกพ่อ
พระเอกพ่อ
ใช่
มึง
นางเอกนางเอกอีกคนหนึ่งก็มี
ใครวะ
พี่จุ้ง ผัดข้าวไปด้วยร้องกรลิเกไปด้วย
นางเอกมึง
ใช่
ไหวแล้ว
ทำไมอ่ะ
พระเอกพ่อกับนางเอกแม่มึงเนี่ยจองโกรธจัง <laughs> ว่าเลิกล้มความตั้งใจเถอะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วนะหนูไปอยู่กับพี่ครับไปเถอะ ใครกลับก่อนขอให้งูกัด
นี่ เธอเป็นใครกันแน่และอยู่ดีๆเธอออกมากับนายแฉะได้ยังไงเธอใช่ดำดงหรือเปล่า
ถูกต้องแล้วเบค่ะหม่อมฉันกับผู้หญิงที่ชื่อว่าดำดงเราคือคนคนเดียวกันเบค่ะ
คือคนคนเดียวกัน เออจริงๆแล้วเธอ มีชื่อว่าอะไร บอกเราได้หรือเปล่า
ตัวของหม่อมฉันเองหม่อมฉันคือแสงโสมตัวจริงเป็นพระคู่มั่นขององค์สุประสิทธิ์นะเบค่ะ
เธอคือแสงโสม พระคู่มั่นของเสด็จพี่สุภสิทธิ์
เบค่ะพระองค์ท่าน
และทำไมผู้หญิงที่มาแต่งงานกับเสด็จพี่สุภสิทธิ์ ถ้าไม่ใช่แสงโสมแล้วเขาเป็นใครกัน
ผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่าริษยาเป็นพี่สาวตามมารดาของหม่อมฉันเองเพคะ
และเธอหายไปไหนมาแสงโสม ทำไมเธอถึงปล่อยให้พี่สาวเธอมาแต่งงานแทนเธอล่ะ
ในระหว่างกลางทางที่หม่อมฉันเดินทางมาแต่งงานหม่อมฉันถูกพี่สาวริษยาพาตกลงน้ำไป ซึ่งโชคดีเข้าข้างที่ได้พาหม่อมฉันไปเจอกับท่านพญานาคราชพระองค์ท่านเลยช่วยเหลือชีวิตของหม่อมฉันเอาไว้และพาร่างของหม่อมฉันกลับขึ้นมาสู่ยังเมืองมนุษย์ในร่างของผู้หญิงที่ชื่อว่าดำดงนะเพคะ
นับว่าเธอมีบุญมากเลยนะโดนผลักตกลงไปในมหาสมุทร